ผู้ชมคะเรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันนะคะก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นคนคลุ้มคลั่งแล้วก็คนก็ต้องมาเกลี้ยกล่อมกันนะคะเหตุการณ์นี้ที่ชลบุรีผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งแล้วปีนขึ้นไปบนเสาโทรศัพท์สูงแบบนี้ค่ะแล้วประเด็นคือตอนนี้ฝนตกดูภาพนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ
คือฝนตกลมแรงอากาศเย็นเสาโทรศัพท์สูง30เมตร
อือหือ
แล้วปีนขึ้นไปแบบนั้นนะคะทีเนี้ยทางนายกเทศมนตรีเขาก็ไปเกลี้ยกล่อม
ครับ
อยู่เป็นชั่วโมงพอได้แล้วผู้ชายคนนี้เหมือนจะยอมลงมาแล้ว
ครับ
แต่พอจะลงมา
ทำไมฮะ
ตะคริวกิน
เอา
ลงไม่ได้อีก
อยู่นานจัดเงี้ยเหรอ
ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องขึ้นไปช่วยเนี่ยค่ะ ช่วงสายวันนี้เองค่ะตำรวจสภ.ศรีราชาได้รับแจ้งนะคะ ก็เลยพยายามจะไปเกลี้ยกล่อมกันนะคะจุดตรงนี้อยู่หลังวัดเขาบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในนิ่มเป็นนามสมมุตินะอายุประมาณ28นะคะที่ปีนขึ้นไป นายกเทศมนตรีตำบลบางพระนายสมเจตเกตวัฒถา ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ย ไปแล้วก็ใช้โทรโข่งพยายามที่จะคุยเจรจาให้ลงมาเดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมกันนิดหนึ่งนี่ค่ะ
ครับ
จิม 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 เฮ้ย จิม มึงค้างค่าบ้านเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ เดี๋ยวลงมาเอา จิม ฝนตก
ฝนตกเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ก็พยายามถามแหละว่ามีปัญหาอะไรค้างค่าน้ำค่าไฟเขาเท่าไหร่
แล้วขึ้นไปซะสูงเชียว
สูงค่ะลงมาก่อนไหม
ครับ
ในนิ่มบอกอยากลงแต่ลงไม่ได้แล้วพอจังหวะอยากลงเนี่ยตะคริวกินไงคือมันเย็นไงคะขึ้นไปสูงๆแล้วฝนตกด้วย
อ้าว โอ้โห
ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องขึ้นไปช่วยค่ะก็มีอุปกรณ์ safety นี่นะคะเจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปทุลักทุเลนิดนึงทั้งหนาว
ครับ
ทั้งหมดแรงหมายถึงตัวในนิ่มที่ปีนขึ้นไปนะทั้งตะคริวกินเจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยๆช่วยนะคะแล้วจุดที่พยายามจะปีนขึ้นไปมันก็จะลื่นด้วยไงฮะ
ใช่ฮะ
มันเปียกนะคะนี่ค่ะ
เอาสาย safety ไปผูกให้
ถูกต้อง
โอ้โหนิ่ม <laughs> พอจะลงก็
นี่ไงพอจะลงผมอยากลงแต่ผมลงไม่ได้แล้ว
แต่ก็ดีแล้วดีแล้วนะที่
นะ
ตัดสินใจลงมา
นายยงยุทธหอมสมบัติพนักงานตรวจสภาพรถคนนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะบอกว่าตอนที่ในนิ่มปีนขึ้นไปเนี่ยนะคะเขาก็บ่นๆเหมือนกับน้อยใจตัวเองพูดไปร้องไห้ไปเขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ครับ
เป็นคนบางพระนะ
ค่ะ
ประมาณ8 โมงกว่า
อ่า
แล้วทีเนี้ยฝนมันตกแล้วนักเรียนเขามาเรียนสอนขับรถไงฮะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาเห็นเขาก็เลยไปบอกผมก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มานี่แหละ
อ่า เหรอรู้จักไหมฮะ
ถ้าเป็นคนบางพระนะแต่นายกเขารู้จัก
อ๋อ
แต่ที่
อ๋อ
ยืนแล้วฟังเสียงเขาเหมือนบ่นน้อยใจตัวเอง
อ่า อ๋อ
ว่าเหมือนกับรังเกียจเหมือนประเภทน้อยใจอ่ะแล้วก็ ร้องไห้พอพูดไปแล้วก็ร้องไห้ฮะ นั่นแหละ
ครับพี่
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องคุยกับคุณพ่อของในนิ่มที่ปีนขึ้นไปนะคะ
ครับ
คุณพ่อบอกว่าในนิ่มมีอาการป่วยทางประสาทค่ะต้องกินยารักษาอาการเป็นประจำตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาแล้วญาติๆก็ต้องไปดูแลอาการกันต่อนะคะ ว่าเครียดเรื่องอะไรยังไงบ้างป่วยด้วยเครียดด้วยเนี่ยค่ะ
โชคดียังประคองตัวอยู่ได้
ค่ะ
นะไม่พลัดตกลงมาก่อน